วันนี้มีผู้ติดเชื้อกี่คนนออืม สองร้อยกว่าคนเนาะ <gasps> เป็นไปไม่ได้
ตัวเลขที่เราเห็นแล้วเราก็ใจชื้นขึ้นมานะคะ เพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเติม
อ่ะ
ห้า ราย
อ้าวมีแค่เก้าคนเองเหรอ เราต้องอยู่บ้านเพื่อชาติไปล้างมือกันเถอะ เราต้องรีบไปแล้ว อืม อ่ามากันแล้วใช่ไหม อ่ะสวัสดีฉันน่ะมีนามว่าบอสนะนะ ชื่อช่องฉันชื่อว่าบอส จี เอฟ เค อะนะอืม <coughs> อืมฉันน่ะอยู่ม มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะปีหกสามนะอืมสองพันร้อยหกสามอ่ะอืม <coughs> นายบอกว่าน่ะฉันนี่นะ คุณนั่นเลยอืมฉันไม่ชินเลยเนี่ยเวลาพูดกับกล้องอย่างนี้เนี่ย <coughs> มาเนาะ มาแนะนำตัวเอ้ย ก็มันดีที่ได้รู้จักด้วยนะกันนะท่านผู้ชมอืมเอาเรียกท่านผู้ชมมันจะดีดีไหมเนาะ อืม ก็ดีแหละอ่ะ เดี๋ยวผมจะเรียกคุณว่าเป็นท่านผู้ชมไปตลอดกาลเลยแล้วกันเนาะตลอด เวลา ไอ้ตลอดไปตลอดไปนั่นเองตลอดจนทำช่องจนจะไม่ไหวนั่นเองเนาะอืม นายบอกว่าชื่อช่องฉันมันก๊อปกับบอส จี เอฟ เค นี้เหรอ เนี่ยเนี่ย อ๋อใช่แล้วอืม <coughs> เพราะว่าฉันคือบอส จี เอฟ เค ตัวจริงนั่นแหละ และคุณบอกว่าอ้าวทำไมตัวจริงแล้วช่องแล้วทำไมซับหายไปไหนอ่ะอ๋อ ช่องช่องโดนปิด โอ้เป็นสิ่งที่แย่มากเลยนะรู้เปล่าอืม อันยังก็กล้ากลัวอยู่นะนะอืมเดี๋ยวครูชินเองแหละ <coughs> อ่าอืมคำทักทายท่านผู้ชมจะสวัสดียังไงวะอ๋อตึกสวัสดีแบบฉบับเก่า มา <coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหล่ทุกท่านอยู่กับผมบอสหรือบอส จี เอฟ เค เย่ ซึ่งคนคนไม่ได้มาผิดช่องนั่นเองเนาะนั่นคือช่องบอส จี เอฟ เค แบบจริงๆเลยเว้ย นั่นเองเนาะแล้วคนเอาอ้าวซับหายไปไหน เออใช่ครับตามที่พูดเลยครับช่องหายครับ <coughs> คือผมไม่ได้โดน report จากช่องใครช่องใครอะนะ โอ้เสียดายคลิปเจ็ดร้อยคลิปที่ทำมามากเลยอะ มันมีบางครั้งแต่ละนะปกที่ผมแบบโอ้ทำมาแบบผมโคตรชอบเลยแล้วแบบบางครั้งก็เก็บไปใน playlist อะไรประมาณนี้เนาะ <coughs> เนาะ <coughs> อ่ะคลิปนี้คือมาบอกสาเหตุที่ว่า ทำไมช่องหายนั่นเองเนาะ ก่อนที่คุณจะไปดูคลิปนี้ ถ้าคุณลองไปดูใน Google น่ะมันจะมีบัญชี Google ใช่ไหมคือถ้ามันมีให้ใส่อายุเนี่ยอย่าใส่ ปีที่แบบคนอายุสิบสองว่าอย่างเช่นแบบ อืม สองพันสิบเจ็ด สองพัน เจ็ด อะไรประมาณเนี้ยก็ ปีนี้ก็สิบสองนั่นเองเนาะแล้วแต่มันแล้วแต่วันด้วยอืม ซึ่งผมก็ใส่ว่าเออทำไมไม่เห็นใส่ปี <coughs> วันเกิดผมก็เลยอ่ะใส่ไปใส่ปุ๊บ มันขึ้นว่า คนอายุสิบสองหรือไม่ผมก็แบบ มันยังมีอะไรอ่ะกดไปปุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ไอ้ Google บอก ข้าจะปิดบัญชีเจ้า ปุ๊บ โอ้ <laughs> แล้วบัญชีผมก็ถูกปิดเลย นั่นเองเนาะ ซึ่งบางคนบอกเอ้ามันแก้ได้นะแต่ผมแก้ไม่ได้เว้ยเพราะว่าอะไรไหม มันไม่ยอมให้แก้อืม <coughs> นั่นเองเนาะซึ่งแบบเขาบอกว่าให้ยืนยันอายุอะไรเงี้ยอ่ะผมกดยืนยันยืนยันจนถึงหน้าสุดท้ายคือ บัญชีถูกระงับ ไม่ใช่บัญชีถูกปิดถาวร คือแบบ เออตอนแรกก็แบบอะไรนะอะไรคือบัญชีปิดถาวรวะตอนแรกแบบกำลังอึ้งอยู่ไง แล้วพอแบบเออพอแบบ <coughs> อ่า แล้วคือแบบ คือแบบผมหล่นมากแบบฮ่า บัญชีหาย ทำมาเจ็ดร้อยปี ฮะเอ้ยเจ็ดร้อยกว่าคลิปหายไปกับตา ตาตาตาตรงนี้มันแสนเศร้าเหลือเกิน ที่จริงอ่ะไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผมก็อยากจะร้องไห้นะอืม อันนี้เรื่องจริงเลย ผมไม่เคยร้องไห้ท่านผู้ชมดูใช่ไหม แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ร้องไห้แบบปกติไงร้องไห้แบบน้อยเป็นพิเศษนั่นเองเนาะเพื่อเป็นการปกปิด ตัวเองที่ไหนอืม <coughs> เอามาพูดถึงต่อเนาะ ที่จริงมันก็แบบให้แก้อายุได้แบบแก้ปีได้ใช่ไหมนั่นแหละเว้ยแล้วคือแบบเฮ้ยพอกดแก้กดแบบอัปเดตอะแก้เหมือนคำเหมือนแก้อายุอะไรประมาณนี้เนาะก็กลับไม่มีผลอะไรเลยคือมันเด้งออกเลยอะแบบเหมือนแบบให้เขาบัญชีใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอะเออแบบให้ลด ให้แบบ ล็อกอินให้ได้นั่นเองเนาะอืม ส่วนเรื่องกฎต้องทำคลิปใหม่ไหม คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือทำใหม่หมดเลยครับ Call of Duty เกมอะไรทุกอย่างทำใหม่หมดเลยแม้แต่ Card Rider ก็ต้องทำใหม่ เอาไงทีทีเนี้ยผมไม่ได้ชอบคาร์ไรเดอร์แล้วอะ แต่ผมกลัวว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี บางคน ท่านผู้ชมบางคนก็จะ อยากให้ผมนั้นทำต่ออันนี้เดานะแต่ผมยังไม่เห็นท่านผู้ชมมา comment นั่นเองเนาะอืม ดูสิครับท่านผู้ชม คม <coughs> sub เหลือสองตอนแรกผมงงใครกด sub คนแรกวะ นั่นเองเนาะ แล้วก็ปีคุณใส่ฟ้าไปก็ขอบคุณมากเลยนะที่มากด sub ช่องผมอืม เนาะ ถ้าคุณอยากจะให้กำลังใจ เด็กม หนึ่งที่กำลังสูญเสีย ช่องของตนเองนั้นก็อย่าลืมก็ช่วยได้ทางโดยการกดไลค์กดแชร์คนอื่นรู้กดไลค์กำลังใจผมกดแชร์คนอื่นรู้และกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองส่วนเฮ้ยใครบอกว่ากดไลค์มันไม่สะใจพอก็ลองมา comment ดูกันได้อ่า เพิ่มคำพูดใหม่สินะอ่าไม่คุ้นชินกันซิ อะไรนะตรง อ่าคุณคุณคิดว่าการกดไลค์มันไม่สะใจพอก็ลอง comment สินี่แหละคือ ไอ้คำแบบนี้มันได้มาจากช่องของคุณ Story Bomb นั่นเองหรือช่องพี่บอมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเผื่อใครไม่รู้จัก หรือขึ้นภาพก็ได้ อืม <coughs> โอเคเนาะ ซึ่งผมเล็งเห็นว่าเออ <coughs> เขาบ่นกับว่าเออทำไมยูทูบเบอร์หลายคนไม่เห็นวีแบบบอกให้ comment เงี้ยแล้วผมก็แบบเออว่ะก็ คือแบบผมก็คิดว่าเออว่ะทำไมก็ว่าทำไมไม่มีใครมา comment ผมเลยแบบเอ้ยอยากให้ท่านผู้ชมมา comment อะไรประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องกดเดี๋ยวมาทำที่หลังนั่นเองเนาะเพราะว่า เอาเรื่องเรียนมาก่อนนั่นเองเนาะ แม่เรื่องเรียนจะทำไม่ทันแล้วเนี่ยกดติดสุดติดรอชีพเป่งเลยนั่นเองเนาะ อืม <coughs> โอเคนะท่านผู้ชม ถ้าใครอยากจะติดต่อผมนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอะ <coughs> หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมนั้นมีเฟซชื่อบอสจีจีเดี๋ยวจะขึ้นใน intro เอาเองละกันจะเขียนว่าชื่อบอสจีจีนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นหน้าปกแบบเอ่อ ทำไมถึงชื่อบอสจีจี เอ่อตอนนั้นเขียนคำว่า เอ เอฟ เค ไม่เป็น <laughs> ในภาษาไทยก็เลย อืมอย่างนั้นแหละ นั่นเองเนาะ อืม <coughs> ก็ผมไม่ค่อยลงเฟซอะไรมากอะเฟซอะไรสำคัญสำคัญในเกมก็ลงงั้นแหละเนาะ อืม ถ้าใครอยากจะคุยเรื่องงานอะไรประมาณเนี้ย ก็ติดต่อทาง Facebook Fanpage BossggAFK Thailand เดี๋ยวขึ้นตรงใน intro ให้อะ intro ตอนท้ายมันเขียนว่า BossggAFK Thailand ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผมมีอีกหัวเอ่อเขาเรียกอะไรวะเขาผมมีอีกทางหนึ่งที่จะติดต่อเรื่อง ได้ติดต่องานนั่นเองเนาะนั่นคืออีเมล อืมอีเมลเดี๋ยวทิ้งลิงก์เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะอยู่ข้างล่างด้าน ใต้คลิปนี้นั่นเองเนาะอืม ก็ คลิปนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเอา อย่าเอาปีเกิด ไปใส่อย่าเอาไปใส่ดิอย่าอย่าไปใส่วันที่วันเกิดก็จบแล้วแหละอืม จริงอะถ้าเกิดผู้ปกครองแบบถ้าเกิดแบบพ่อแม่มาดูเราบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ได้แต่ Google ไม่นับเว้ย ผมไม่รู้ว่า Google ผมไม่ได้ไปอ่านนโยบายของ Google มาไง นั่นเองเนาะนโยบายเนาะนโยบาย <laughs> พูดอย่างนี้แล้วแบบ เอ้ยเข้ามาสักหนูหนู <laughs> ซึ่ง <laughs> เปิดไลฟ์เฟซดูที่หน่อย เนาะ <coughs> ก็ ส่วนรายการเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่หมดเลย อัพเพื่อดูเลเวลทำมาเกือบหนึ่งร้อย อี พี แล้วแต่หาย เออ เออ เสียใจมากอืมอืมอืม <coughs> นั่นเองเนาะส่วน Call of Duty ผมจะเล่นใหม่นั่นเองเนาะส่วนอีกบัญชีหนึ่งก็จะแบบเอาไว้รีวิวปืนอะไรประมาณนี้เนาะนั่นเองใช่แล้ว ก็ถ้าใครเห็นแบบ ผมจะทำเหมือนแบบเล่นใหม่หมดเลยเว้ยแล้วก็ Free Fire ด้วย เกมใหม่หมดเลยนั่นเองเนาะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากดู Call of Duty แล้วแล้วขอนำเสนอเกม เกมอะไรนะเกมอะไรอ่ะเกมอะไรอ๋ออย่าไปบอกใช่ไหมอืม เดี๋ยวมัน spoil นั่นเองนะอืม เดี๋ยวก็มาสรุปคลิปขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง ทำอะไรดีเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องช่วง สรุปท้ายคลิปคลิปนี้ละกันเนาะคลิปนี้ก็คือมาบอกเหตุผลว่าทำไมช่องถึงโดนปิดนั่นเองเนาะไม่โดน report แต่โดน Google ปิดนั่นเอง แล้วก็ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนั่นแหละแต่ แต่บางรายการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง <coughs> เปลี่ยนแปลงนั่นเองเนาะส่วนเรื่องถามมาสารในวันนี้อย่าทำนะจ๊ะสำนี้ไปแล้วล่ะบ๊ายบาย
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.